สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ สวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับทางในและต่างประเทศ สวัสดีทุกๆท่าน และขอขอบคุณทุกๆท่านที่ให้การติดตามรับชมช่องของเรา และก็ที่ร่วมด้วยช่วยกันเรื่องการไลฟ์สดของเราในวันนี้ ขอให้ท่านจงมีความสุขความเจริญนะครับ ที่ท่านเมตตาช่องของเราในวันนี้นะครับ ตอนนี้ตอนเย็นผมจะพามาชมน้องใบบุญกับ พี่ขาวของเราครับ เนี่ยครับน้องใบบุญของเราครับ กับพี่ขาวมาชวนกันไปไหนครับ ชวนกันทำอะไรครับตอนนี้ เป็นความรักต่างสายพันธุ์ครับเป็นเพื่อนต่างสายพันธุ์ ที่รักกันมากครับจะมาเล่นกันประจำทุกวันครับ พี่ขาวจะมาถามข่าวถามข่าวใบบุญตลอดนะครับจะมาดูใบบุญตลอด นะครับเจ๊เหมยของเราหลังจากไลฟ์สดก็ท้องป่องอยู่ประมาณนี้ครับ อิ่มหนำสำราญพอสมควรครับผม นะครับเจ๊เหมยของเราอยู่ประมาณนี้ครับ นะครับ นอนตื่นครับจะขี้เศร้าหน่อย เดินไปเดินมาหาเพื่อนเล่นครับ น้องใบบุญของเรา มาชวนแล้วครับมาชวนนะพ่อตอนไหนมาเล่นกับหนูเนี่ย นะครับมาชวนแล้วครับ มาชวนแล้ว มาเรียกแล้วอยากให้พ่อไปเล่นด้วยครับ ใบบุญเสนน่ารักของเรานะครับเซนซนของเรา อยากให้พ่อไปเล่นด้วยครับ ตื่นนอนมาก็จะหาเพื่อนเล่นอย่างเดียวครับใบบุญจะอยู่ประมาณนี้ทุกวันครับ ขาวขาวมาลูกแล้ว นะครับ ใบบุญ นะครับเดินกลับมาแล้วครับเราเรียกชื่อจะรู้เลยนะครับใบบุญฉลาดมากครับ เจ๊เหมยเนี่ยอิ่มจนเดินไม่ไหวนะครับท้องป่องมากครับวันนี้ เอานอนแล้วครับ เด็กน้อยของเราถึงเวลาจะพักผ่อนแล้วครับ ตื่นขึ้นมาก็จะนอนนอนเล่นอยู่นี่นะครับเป็นธรรมชาติของเขานะครับ จะวนเวียนอยู่แบบนี้ ดูท้องของเจ๊เหมยของเราครับ ป่องเลยครับ อิ่มมากๆครับวันนี้แม่แม่ เอฟ ซี จัดให้หนักมากครับ วันพรุ่งนี้เราจะมีไลฟ์สดอีกหนึ่งวันนะครับเสาร์และวันอาทิตย์ เอฟ ซี ท่านใดว่างก็แวะชมได้นะครับแวะมาให้กำลังใจเราได้ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ซึ่งกันและกันครับช่วงนี้ ดูครับเจ๊เหมยของเรามาทักทายเราแล้วครับ เดินจะไม่ไหวแล้วท้องท้องป่องมากครับกินเยอะมาก อิ่มมากครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม กาลเกตเป็นไงอิ่มไหมกาลเกต เนี่ยครับกาลเกตก็อิ่มเหมือนกันครับ เดินแทบไม่ไหวครับกาลเกตนี่ก็ท้องป่องเหมือนกันครับ เนี่ยครับน้องกาลเกตของเรา เตรียมที่จะเป็นคุณแม่มือใหม่อีกหนึ่งเชือกครับซึ่งกาลเกตไม่เคยมีลูกเลยนะครับ ไม่เคยมีลูกเลยเนี่ยครับทักทายแล้วนะครับสวัสดีจ้า สวัสดีจ้านี่ครับน้องกาลเกตของเราวัยสิบเจ็ดปีสิบเจ็ดปีนะครับ เป็นน้องของพี่หม่ำครับพี่หม่ำจะเข้าสิบแปดแล้ว เป็นน้องของพี่หม่ำเขานะครับ เป็นช้างในอีกหนึ่งเชือกที่อยู่ในภายใต้ความดูแลของเราแล้วก็ ช่วงนี้ก็เจอพิษโควิด ไปต่างๆนานาเหมือนกันหมดครับ แต่เราก็ยินดีที่จะรับเลี้ยงเขาดูแลเขานะครับ เพราะว่า เราก็รักช้างแล้วก็เลี้ยงด้วยจิตใจรักนะครับ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับ นี่คือน้องกาลเกตของเรา ที่เดินทางมาอยู่กับเราตอนนี้ร่างกายเริ่มอ้วนมากครับเริ่มอ้วนแล้ว ตอนนี้ตั้งท้องอ่อนๆแล้วครับมี เอฟ ซี หลายๆท่านถามถามมาว่า เกตเกตเป็นไงบ้างตอนนี้ก็เริ่มตั้งท้องแล้วครับเริ่มตั้งท้องแล้ว ตอนนี้ใบบุญก็ กำลังเล่นกับแม่อยู่นะครับกำลัง มีอาการแบบ สลึมสลือเพิ่งตื่นนอนครับ อยู่ประมาณนี้ครับน้องใบบุญของเรา วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนเรื่องอาหารช้างของเรา และรับชมออนไลน์ของเราครับไลฟ์สดอาหารช้างออนไลน์ของเรานะครับ ขอให้ เอฟ ซี ท่านจงมีความสุขความเจริญมากๆครับวันพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเรามีนัดกัน ที่ช่อง PlaiMam Channel ของเรานะครับ เราจะไลฟ์สดเพื่อช้างตกงานและอาหารกลางวันนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอให้ เอฟ ซี ท่านมีความสุขมากๆไปดูใบบุญทำอะไรครับ ใบบุญกำลังหาของกินอยู่ครับตอนนี้ กำลังบำรุงร่างกายอยู่ วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ